Easy Card ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ กลับกันมาอีกครั้งกับ Genshin Impact นะสำหรับวันนี้มีกิจกรรมล่าสุดเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งเราต้องไปเดิน quest ก่อนให้เสร็จนะครับ เพื่อที่จะเปิดเกาะตรงนี้นะครับ ที่มันมีน้ำคลุมอยู่เนาะเมื่อเราเดิน quest เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดเกาะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีโต๊ะ craft อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะสามารถมา craft ลูกระเบิดลูกนี้ได้เพื่อที่จะเอาไปทำกิจกรรมนะครับ เพื่อผ่านเงื่อนไขกิจกรรมเนาะเดี๋ยวผมก็จะ craft ไปแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็ครับเสร็จแล้วเนาะก็มาดูกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมที่โผล่ขึ้นมาในวันนี้นะครับ มันจะเป็นการวนตีคล้ายๆ กิจกรรมแรกนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้เนาะที่มันจะมีจุดให้เราเดินเรือไปทำลายกลุ่ม Hilichurl นะครับ แต่กิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปขึ้นมานะครับ เป็นสีส้มๆแบบนี้เนาะคือให้เราไปแล้วก็ใช้ระเบิดในการทำเงื่อนไขพวกนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปลองทำมาแล้วเนาะก็คือให้เราใช้ระเบิดตามชื่อนี้เลยนะครับผมอันนี้บอกว่า Strange Shooter นะครับก็คือระเบิดอันนี้นะครับให้ใช้ระเบิดนี้ในการกำจัดศัตรูสองตัวต่อเนื่องสองครั้งนะครับผมในเกมเดียวก็คือในจุดจุดเดียวนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นการกำจัดศัตรูสามคนต่อเนื่องนะสี่ครั้งในเกมเดียวก็คือเป็นใช้ระเบิดอันนี้นะครับเป็นสี่สิบเนาะส่วนระเบิดอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีในเงื่อนไขกิจกรรมวันนี้นะครับแต่ว่าระเบิดอันนี้เหมาะสำหรับในการทำลายเกราะนะครับเม็ดเดียวเกราะศัตรูเนี่ยจะหายไปเลยนะครับผมพวกเกราะน้ำแข็งเนาะมันบอกอยู่นะครับว่ามีประสิทธิภาพอย่างมากต่อโล่น้ำแข็งนะครับซึ่งกลุ่มมอนพวกนี้ที่มันออกมาเนี่ยให้เราไปทำลายนะครับแล้วเราก็จะได้แต้มตามนี้เนาะแต่ว่าเราสามารถเคลียร์โดยที่ไม่ต้องใช้ระเบิดก็ได้นะครับระเบิดเนี่ยเราแค่ใช้ในการผ่านเงื่อนไขกิจกรรมก็พอนะครับส่วนกลุ่มไหนที่เราสามารถเคลียร์ได้ปกติก็เคลียร์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาไปทำสักจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมเผลอยิงศัตรูไปนิดนึงแล้วนะครับผมเหลือศัตรูอีกประมาณสามเวฟเนาะเราก็เปิดช่องเก็บของขึ้นมานะครับแล้วก็ติดตั้งระเบิดที่เราจะใช้ในการผ่านกิจกรรมนะครับก็ใส่เข้าไปเนาะมีตัวมีตัวเดียวแบบเนี้ยเรายังจะไม่ทำกิจกรรมใช่ไหมครับเราเคลียร์ไปก่อนก็ได้เนาะ นี่นะครับพอมันออกมาเยอะๆแบบนี้นะ เราก็กดติดตั้งระเบิดไปนะครับมันก็จะโผล่มาที่ skill กดใช้ตรงนี้นะครับ เราก็กดแตะใช้นะครับค้างไว้แบบนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ยิงนะครับผม นี่ แล้วมันจะมี cooldown แป๊บหนึ่งนะครับผม
大丈夫。
นี่เนาะ ซึ่งระเบิดจะแรงมากๆนะครับผมเป็นแสนนะ ติดตั้งระเบิดครับผมยิงอัดพื้นแบบนี้นะครับผม
ミュージックスタート。
ติดตั้งระเบิดยิง นี่นะครับให้มันระเบิดแบบนี้เนาะ ซึ่งจุดกิจกรรมนะครับผมที่มี monster เยอะๆเนี่ยมันจะมีแค่จุดตรงนี้นะครับจุดแรกที่ผมพามานะครับกับจุดตรงนี้นะครับมีแค่สองจุดที่มี monster เยอะนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีแค่ประมาณสองตัวสามตัวนะครับแล้วก็เป็น monster ตัวใหญ่ monster เกราะหรือว่าเป็น slime น้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับถ้าตรงนั้นเราทำเงื่อนไขกิจกรรมไม่ได้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เคลียร์ไปเลยนะครับเคลียร์วนไปเรื่อยๆนะครับจนมันหมดแล้วกลับมาตรงนี้นะครับมันจะมีประมาณทั้งหมด เจ็ดแปด จุดนะครับก็คือให้เราใช้การโจมตีปกติเคลียร์ให้หมดเลยนะครับหรือไม่งั้นก็ใช้ระเบิดอันนี้เลยนะครับผมเนาะมันแรงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ระเบิดเป็นวงกว้างนะครับมันจะเคลียร์ monster ได้ง่ายนะครับจนมันกลับมาเป็นจุดกลุ่มมอนตรงนี้นะครับเราถึงจะเริ่มทำเงื่อนไขกิจกรรมนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่มันมีมอนเยอะนะครับผมก็คือตรงนี้เนาะ นี่นะครับ ตรงบริเวณจุดนี้เนี่ยมันก็จะมีกลุ่ม monster แบบนี้เหมือนกันนะครับซึ่งมีประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับออกมาทีละประมาณ สี่ห้า ตัวเนาะซึ่งเหมาะกับการใช้ระเบิดในการเคลียร์นะครับผมหรือว่าทำเงื่อนไขกิจกรรมนั่นเองเนาะ
よいしょ。
นี่ครับก็ติดตั้งระเบิดไปเนาะยิง อัดพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็รอ cooldown แป๊บหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นก็ติดแล้วก็ยิง นี่นะครับอันนี้เป็นสอง wave แล้วนะ
痛い。みんなを守る。
แล้วก็ติดระเบิดนะครับ นี่นะครับ
召喚化粧。
นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการใช้ระเบิดในการผ่านกิจกรรมนะครับผมนี่นะครับอย่างที่บอกนะเมื่อเราทำลายแต่ละจุดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับซึ่งมันจะวนแบบนั้นตายตัวนะครับซึ่งเราทำลายจุดนี้เดี๋ยวมันก็จะย้ายไปอีกจุดหนึ่งซึ่งมันอยู่ตรงนั้นแน่นอนนะครับมันจะวนประมาณนี้เนาะมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะกลับมาจุดนี้จุดแรกที่ผมพามานะครับผมเมื่อเราทำลายเสร็จมันก็จะมาจุดนี้นะครับซึ่งสองจุดตรงนี้เนี่ย มันจะเป็น Hilichurl กลุ่มเยอะๆนะครับแนะนำให้เพื่อนๆถ้าจะทำกิจกรรมการโจมตีเป็นกลุ่มนะครับก็ไปให้เคลียร์จุดอื่นก่อนนะครับจนมันวนมาตรงนี้แล้วค่อยมาโฟกัสการทำกิจกรรมนะครับผมส่วนทางด้านเงื่อนไขอื่นๆไม่มีเลยนะครับก็คือมีเคลียร์เนี่ยให้ครบเก้าครั้งนะครับหลังจากนั้นก็มีให้ใช้ระเบิดตามชื่อให้เพื่อนๆดูชื่อระเบิดนะครับผมพวก Strength พวก Forty ตรงนี้นะครับให้ติดตั้งระเบิดชนิดนั้นๆนะครับแล้วก็ไปโจมตี monster เนาะเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้ทั้งหมดนะครับเมื่อเราผ่านทั้งหมดนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็แต้มมันตรงนี้นะครับ จากกิจกรรมที่ได้จุดละสามร้อยก็จะสามารถนำมาแลกของพวกนี้ได้นะครับผมซึ่งผมก็แลกมาส่วนหนึ่งแล้วเนาะนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับกิจกรรมล่าสุดวันนี้นะครับ ถ้ามีใครติดอะไรตรงไหนหรือไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยละกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากนะครับ บ๊ายบายครับผม